เอาล่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องเฟรดดี้สามแซนกันแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาทำการเสนอข้อคิดกันเหมือนเดิมนะ ให้ทุกคนวาดรูปเหมือนเดิม อันนี้วาดรูปแบบง่ายมาก คือมันเหมือนเป็นพี่น้องกันกับสปริงบอนนี่เลยอะเออใช่มันคือ ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องก็จำไม่ค่อยได้อะความจริงรู้ว่าใครเป็นพี่แต่ว่าจำชื่อมันไม่ได้ เอาล่ะจำแบบ คือจำใครไม่ได้เลยอะคือแบบใครเป็นพี่ใครเป็นน้องกันแน่ เอาล่ะนั้นเรามาดูกัน ข้อคิดก็คือนี่นี่นี่ให้วาดรูป Golden Freddy เวอร์ชันไหนก็ได้ แต่ให้วาดเป็นเวอร์ชันดีๆหน่อย อย่างเช่น เวอร์ชันง่ายๆ ถ้าใครแบบวาดรูปเก่งอะไรเงี้ย ก็วาดเวอร์ชันนี้
ทีละคนดิพี่ จะไปวันทันเพื่อนสองคนกันนะ
ให้วาดรูปเวอร์ชันนี้ ถ้าใครวาดเก่งๆนะสำหรับคนที่วาดเก่งๆเท่านั้น
พี่เจอไม่เจอ
ถ้าใครวาดเก่งมากก็ต้องวาดตัวนี้ ถ้าใครวาดไม่ค่อยเก่งก็จะเอาไปง่ายๆก่อนท่านผู้ชม เนี่ยให้เอาไปเป็นแบบตัวนี้มันก็คล้ายๆเฟรดดี้นั่นแหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย